ชอบแกะวันนี้ครับ เก็บโว้ย ผมขอนำเสนอเป็นเทพเวหาครับทุกคน แต่อันนี้ผมจำได้ว่ามันแบ่งเป็นเซต A กับ B ก็ต้องมานั่งหา A ก่อนนะฮะ อยู่ไหนวะเนี่ยอ๋ออยู่นี่เอง ว่ากันตามตรงคือซองพวกนี้ผมได้มันนานมากแล้ว จนผมเนี่ยแทบจะจำไม่ได้แล้วนะว่าผมจะได้มาจากไหน รู้ไหมครับมันหมายความว่ายังไง ใช่ครับ มันกำลังแปลตรงตัวว่าผมเนี่ยเป็นมานานแล้วนะ ไอ้โรคคลั่งซองการ์ดเนี่ย เข้าเรื่องก่อนสำหรับการ์ดที่มีราคาในชุดนี้นะครับ มันก็จะถูกแบ่งออกเป็น 2 ใบนะ เพราะว่ามันมาอย่าง 2 กล่องไง เริ่มจากเซต A ครับ ก็เป็นเพาเกียร์ GX Rate HR นะครับ ราคาก็จะอยู่ที่ 800 ถึง 1,000 บาทครับผม ส่วนเซต B ครับ ก็จะเป็นเพาเกียร์ GX Rate HR ครับ ราคาจะอยู่ที่ 900 ถึง 2,000 บาท ทุกคนอย่าเพิ่งตกใจครับ ผมไม่ได้พูดผิดแล้วคลิปมันก็ไม่ได้เล่นซ้ำด้วย แต่มันเป็นคนละหน้ากันจริงๆนะ คุณดูดิ
O I A I O I I A I.
โดยที่ซองเทพเวหาเนี่ยครับก็จะถูกแบ่งเป็นเซต A กับเซต B นะฮะ แต่ที่สำคัญนะครับทุกคนคือในเว็บเนี่ยมันก็ไม่มีบอกด้วยนะ ว่าซองการ์ดชุดเนี้ยมันออกวันไหน แต่ไม่ต้องเป็นห่วงครับ พอดีผมเนี่ยมีเพื่อนอยู่คนหนึ่งที่เขาเนี่ยรู้ทุกเรื่องเลย โอเค เอาเป็นว่าซองเทพเวหาทั้ง2ซองเนี่ยครับก็มีวันวางจำหน่ายวันเดียวกันก็คือวันที่ 22 เดือนพฤศจิกาปี 2019 นะฮะ ปัจจุบันก็ไม่รู้ว่าราคาเท่าไหร่แล้วไว้ใครรู้ก็มาคอมเมนต์บอกกันได้นะครับ เอาละยอมรับเลยว่าคลิปนี้ลงเช้ากับปกติไปมากครับ พอดีว่าผมเนี่ยก็เริ่มเปิดเทอมซัมเมอร์แล้วด้วย ทีนี้มันก็วุ่นวายเลย ยังไงก็ตามอย่าลืมกดติดตามช่องเราไว้ด้วยนะครับ พอมีคลิปใหม่ๆจะได้ไม่พลาดกัน แล้วเจอกันคลิปต่อไป ส่วนคลิปนี้ผมเนี่ยขอตัวลาไปก่อนแล้วจ้ะ ไปละ บุย